เออ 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 แม่เศรษฐีเรือนนอกรีบไปบอกแม่เรือนใน แม่เศรษฐีเรือนนอกรีบไปบอกแม่เรือนใน มีเงินมีทองให้เอามากองไว้ มีเงินมีทองให้เอามากองไว้
คำคำฉันจะไป ขโมยเอ้ย
เอา ไปขโมยได้ไงแล้ว
เอา
อย่าลืมนะว่าตอนนี้เราปลอมตัวเป็นขอทานแล้ว
อยากได้อ่ะ
ไม่ได้นะเลิกเลย
เอาใหม่ร้องอันใหม่ใหม่
เอาใหม่ๆแล้ว
ใหม่ใหม่หน่อย
พญาชัดชัน ท่านก็เป็นช้าง มีอวงมีงา ท่านก็เป็นช้าง
มีหู มีหางและท่านก็เป็นช้างด้วยแถมใต้ท้องยังมี เขา เออ
เออ เออ ถามหน่อยท่านแม่คนโก้
ว่า
ถามหน่อยท่านแม่คนโก้บ้านเธอส้มโอมีกี่กลีบ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ตอบเลยนะพ่อคนโง่
ว่าไงจ๊ะ
ตอบเลยนะพ่อคนโง่บ้านฉันส้มโอมีสองกลีบ
ฮะส้มโออะไรมีสองกลีบ
ส้มโอไง
มันเป็นยังไง
ส้มโอลูกเล็ก
อืมใช่เหรอ
ลูกไม่ใหญ่มากลูกแค่นี้
ไหนก่อน
เออลูกแค่นี้สีแดงๆนะเปลือกมันจะแข็งๆหน่อยมีน้ำหนามแทงมือ
มันไม่ใช่ส้มโอ
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
ที่พูดมาเนี่ย มันสละ
อ๋อ
ไปเอามาจากไหนเนี่ยส้มโอ
เอาเอาเอาโชว์ความจนหน่อยโชว์ความจนหน่อย
เออ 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 ผมมีนาอยู่ร้อยไร่ผมเคยมีนาอยู่ร้อยไร่
ถูกน้ำพัดไหลเสียหายไปทั่ว
ผมอยากขึ้นเครื่องบินผมอยากจะขึ้นว่าเครื่องบิน
แต่สุดจะ ผมไม่มีตัว
ผมมีเป็ดอยู่เจ็ดแปดแสนผมเคยมีเป็ดอยู่เจ็ดแปดแสน
มีแต่ปากเป็นๆหมดทุกตัว
อยากจีบหญิงเป็นตัวตนผมอยากจีบหญิงเป็นตัวตน
แต่เธอทุกคนก็มีผัว
เออเออ เออ ผมขอกราบท่านงามๆผมขอกราบท่านงามๆคืนนี้ศรรามมาขอทานผมสองคนจนเหลือเกินผมสองคนจนเหลือเกินอยากจะขอเงินสักร้อยล้าน
เยอะไป
สงสารผมเธอแต่พ่อ สองคนกอดคอ มาขอทาน
โอ้ยปลอมตัวไปขอทานแล้วล่ะโอ้โห ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังกระเปาะกระแปะ
เราก็ ตบมือไปด้วยแล้วก็สงสารเราไปด้วยไง